สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนโดยหงแดงสุรินทร์ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้น่าสนใจมากๆมีคู่มวยล้างตา 2 คู่ส่วนคู่เอกชิงแชมป์ว่าง 135 ปอนด์ช่อง 7 เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนวันนี้เจอจอมผ้าเบรกคอมแพค ใครจะคว้าแชมป์135 ปอนด์ช่อง 7 อาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนรู้กันมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนมาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 27 เข้า 3 คู่มีทั้งมวยต่อมวยรองเข้าถือว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่ค่อนข้างยากพอสมควรมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนเหมือนกันเข้า 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่หรือไม่เข้าเลยก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะนี่คือบทวิเคราะห์ที่จัดทำขึ้นเพื่อ FC โดยตรง FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้เลยนะชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มาที่คู่หนึ่งเพชรกำนันศิษย์กำนันนิรันดร์112 เจอสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นี่ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของศิษย์กำนันนิรันดร์นะหลังจากหายจากช่อง 7 ไป หลายปีทีเดียวโอ้โหเนี่ยเป็นนักสู้สายพันกะโหลกไขว้นะประเภทถอยหลังหกล้มรุ่นพี่อย่างข้าวหอมเนี่ย ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อก่อนเนี่ยขอบอกว่าเป็น จอมบุกตัวยงของมวยไทยเจ็ดสี เพชรกำนันเนี่ย21จากอุบลนะขณะที่สายนาที22จากเชียงรายล่าสุดสาย ของเพชรกำนันเนี่ยชนะนอกยก3ยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ ชนะสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์สุดท้ายแพ้ราชันสอสมนึกขณะที่ล่าสุดของสายนาทีเนี่ยแพ้นอกยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมมวยรอบปูนเสือชนะนอกยก1-1ธรณีก๋วยบางคอแหลมแพ้เพชรกำนันศิษย์กำนันนิรันดร์ ขวาเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะ เพชรกำนันเนี่ยประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแลกขาลุย เดินหน้าแล้วท้าดวลขณะที่สายนาทีเนี่ยสายพันโหดประเภทเตะขาต่อยหมัดเตะเจาะยางขว้างกระจกเปิดเกม มวยคู่นี้สนุกนะ FC หงแดงมองว่าสนุกเบียดคู่ขี้สูสีหงแดงชอบไปที่ลูกโหดของเพชรกำนันแล้วก็เป็นมวยเคยชนะมานะเคยชนะมาเมื่อวันที่18กันยายน67โอ้โหถือว่าเพชรกำนันทำได้ดีกว่าวันนี้มาเจอกันที่ช่อง 7วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรกำนันชอบไปที่ลูกหนักแรงวันนี้จะเบียดบทเบียดบทเบียดชนแบบคุณทีผมทีมึงทีกูทีวันนี้เพชรกำนันดูว่าแข็งแรงกว่าจะย้ำแค้นคู่ปรับเก่าได้อีกครั้ง ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ก็น่าดูแก้วนาคาอบจ.นครพนมวันนี้เจอสิงห์อีสานเจลพาว เวอร์นะ111แก้วนาคาเนี่ย25จากนครพนมขณะที่สิงห์อีสานเนี่ย23จากบุรีรัมย์ ฟอร์มล่าสุดก็ถือว่าใช้ได้นะแก้วนาคาเนี่ยแพ้มังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ชนะนิติกรน้ำดื่มหมี77สุดท้าย ชนะน็อกยก2เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ ส่วนสิงห์อีสานนะแพ้น็อกยก3ซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์แพ้น็อกยก3ยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ สุดท้ายแพ้ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะมวยคู่นี้เป็นมวยวงนอกแข้งขวาหมัดขวาศอกคมหลักเหลี่ยม IQ เป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3ชิงไหวชิงพริบ แก้วนาคาเนี่ยล่าสุดสวยงามมากๆเตะก้านคอน็อกแสนชัยจิตเมืองนนท์ต่างศึกต่างสายขณะที่สิงห์อีสานนะ แพ้ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่แก้วนาคา หงแดงมองว่าแก้วนาคาเนี่ยค่อนข้างเร็วนะอาวุธเนี่ย หลากหลายชกได้รุกรับดีสเต็ปทั้งไทยและสากลดูดีมากๆแชมป์กีฬา แห่งชาตินะแชมป์สากลกีฬาแห่งชาติย่อมไม่ธรรมดาวันนี้มวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่แก้วนาคามองว่าแก้วนาคาดูว่าเร็วกว่าอาวุธดูเยอะหลากหลายกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิงห์อีสาน JP Power เบียดเบียด นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนชอบกด Subscribe กดติดตามให้ด้วย มีโฆษณาก็อย่าลืมดูให้ด้วยนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่3คู่3ถือว่าเป็นศึกล้างตาเหมือนกัน เพชรบุญชอบสภาราชวันนี้เจอกับดวนหนึ่งชูทางด่วน141เพชรบุญชอบหรือบัวขาวเล็กศิษย์อาจารย์บุญชอบ24จากบุรีรัมย์ ดวนหนึ่งเนี่ยจากดอนจานกาฬสินธุ์19ฟอร์มล่าสุดของเพชรบุญชอบ ชนะเพชร9ล้านสิงห์มาวินแพ้แจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยวันนั้น ต่อ 7-1 นะกรรมการชูสวนชนะแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยล้างตาได้ ขณะที่ดวนหนึ่งเนี่ย ชนะคมเพชรวอสุขสันแพ้นอกยก2เพชรดำชาวโค้งอยู่ฮะอีซูซุ เสมอแสนเฮงสิทธิ์1อุบล เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ เพชรบุญชอบเนี่ยซ้าย แข้งซ้ายเนี่ยหนักแรงหมัดซ้าย ขวางหน้าแทงทำได้ดี รุกรับดีนะในแกร่ง ฝีมือจัดจ้านขณะที่ดวนหนึ่งเนี่ยเปิดเกมขาแรกขาลุยประเภท กระบือดื้อยานะเดินเบียดเดินชน มวยคู่นี้เคยแพ้ชนะกันมาเพชรบุญชอบเคยชนะเมื่อวันที่12 กุมภาพันธ์ 66 นะ ที่ราชดำเนินวันนั้นเพชรบุญชอบเบียดเฉือนชนะคะแนนวันนี้มาเจอกันรองคู่เอกช่อง 7มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรบุญชอบนะ สรีระรูปร่างดี หน่วยก้านดี หงแดงมองว่า เป็นมวยที่ ชกดีอีกคนหนึ่งของสายเกียรติเพชรนะเพชรบุญชอบเนี่ย วันนี้ซ้ายทางมวยได้เปรียบ วันนี้เบียดบทเบียดบทโอ้โหวันนี้ จะต้องต้อนรับการเดินของด่วนหนึ่งนะด่วนหนึ่งจะต้องเดินเข้าหาเดินเบียดเดินชนแน่นอนวันนี้ เพชรบุญชอบจะต้องคอยบวกหมัดบวกศอกดักออกอาวุธวันนี้เบียดบทเบียดบทเพชรบุญชอบจะย้ำแค้น เบียดเฉือนชนะด่วนหนึ่งชูทางด่วนได้อีกครั้งนี่คือรองคู่เอกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน มาที่คู่เอกเนี่ยชิงแชมป์ว่างช่อง7นะรุ่น ไลท์เวท135เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนเจอจอมผ้าเบรกคอมแพค เพชรทองหล่อนี่24จากบุรีรัมย์นะขณะที่จอม21จากนคร ฟอร์มล่าสุดเพชรทองหล่อเนี่ยแพ้นักรบแฟร์เทควัน แพ้ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ช่อง7นี่แหละชนะหยกผ้าเบรกคอมแพค ส่วนจอมนะจอมเนี่ยชนะ อันฟี่เฟียสสอเดชพันธ์ แพ้สมิงเดชออัจฉริยะ เสียแชมป์135ราชดำเนินโอ้โหนี่เคยเป็นแชมป์135ขณะที่สุดท้ายแพ้ไมเคิลซาวาส จังหวะฝีมือเนี่ยก็ต้องเพชรทองหล่อซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย ในเหนียวแน่นส่วนจอมเนี่ยขาแรกขาลุยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในก็ทำได้ดี มวยคู่นี้ หงแดงชอบไปที่ซ้ายนะของ เพชรทองหล่อดูว่าซ้ายที่หลากหลาย รุกรับดีวันนี้เพชรทองหล่อ จะเบียดเฉือนชนะจอมผ้าเบรกคอมแพค ซิลแชมป์135 ปอนด์ช่อง 7มาครองได้ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรกำนันศิษย์กำนันนิรันดร์ นี่คือนักสู้พันกะโหลกไขว้ ขาแลกขาลุยวันนี้หงแดงมองว่าแกร่งกว่านะวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ สายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์ย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งชอบหนึ่งชอบมากนักสู้สายพันโหด เพชรกำนันสิทธิ์กำนันจิรวัตรส่วนชอบ2วันนี้ชอบไปที่แก้วนาคาอบจ.นครพนมชอบไปที่เร็วกว่านะหงแดงมองว่าเร็วกว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิงห์อีสาน JP Power สนุก ชอบ3ชอบไปที่เพชรบุญชอบวันนี้ดูว่าหลากหลายกว่านะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งรุกรับดีวันนี้จะย้ำแค้น ดวลหนึ่งชูทางด่วนได้อีกครั้งนี่คือชอบ3ส่วนชอบสุดท้าย วันนี้ชอบไปที่เพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนวันนี้ชอบไปที่ซ้ายอาวุธเยอะหลากหลายวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจอมภาคเบรกคอมแพคซิลแชมป์135 ปอนด์ช่อง 7ไปฝากหลวงพี่น้ำฝนฝากพี่อันสุขุมวิทนะโอ้โห นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน วันนี้ยิงแดงอย่างเดียวนะอาทิตย์นี้ยิงแดงอย่างเดียว นี่คือมวยไทย7สีที่3พฤศจิกายนโดย Hongdangsurin ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันนะขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีเด้อ